โอ้โห ดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ้ารางวัลรวมของเราฟาดมาเท่าไหร่เนี่ยทุกคน โอ้โห ปังมากแม่ หนึ่งหมื่นห้าพัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เซฮายก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ เอ เอ็ม บี Max เจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นเนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว เอ เอ็ม บี Max นะคะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี เหมือนเดิมนะ Opera Dynasty นะราชวงศ์โอเปร่านะคะผมวันนี้ก็หอบทุนมาไม่มากนะคะทุกคนหอบทุนมาแค่ หนึ่งพัน ถ้วนๆเนาะขออนุญาตกดเล่น bet อ่าซื้อฟรีเกมเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะขอซื้อในราคาสิบนะคะทุกคนอยู่ที่ bet เจ็ดร้อยเอ้ยอยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบเออมาได้หมุนฟรีมาสิบไม้นะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเจไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะทุกคนมาลุ้นกันว่าเราจะบวกจะลบจะคูณจะหารมาเท่าไหร่นะขอให้บวกนะเฮ้ยมาอ้าวเปิดมาก็ฟีเจอร์ธงฟ้าเอ้ยธงฟ้าเออเขาจะทำหน้าที่เปลี่ยนเป็นตัว Y นะเฮ้ยฟีเจอร์ธงแดงเขาก็จะทำหน้าที่ลบตัวอักษรที่ถูกที่สุดออกไปจะเหลือไว้แต่ตัวแพงๆนะมาช่วงนี้เราก็ไม่มีทุนมากนะทุกคนช่วงนี้มันเกลือนะรู้ๆกันอยู่นะโอ้โหดอกนี้โอ้โหมาดิไหลต่อไหมอื้อหือคือแบบเจ้ก็เลือกเล่นค่ายนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละเห็นว่ามันคุ้มมันดีนะเจ้ก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนดูนะว่ามันคุ้มจริงๆหรือเปล่าก็อย่าลืมไปเช็คเรตติ้งกันดูนะว่ามันจะคุ้มจะดีอย่างที่เจ้ขี้โม้หรือเปล่านะ อยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเมนมาพูดคุยกันได้เลยเนาะไปะโอ้โหคงไม่รอดแล้วมั้งเนี่ยดอกนี้เอ้ายังไปต่อได้นะฟีเจอร์ธงแดงลงมาสองตัวเลยนะมาลบออกไปตัวถูกๆหรือไว้แต่ตัวแพงๆเอาไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหสงสัยสงสัยโอ้โหขาดทุนยับยับเลยนะทุกคนขาดทุนไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหขาดทุนไปสี่ร้อยนะแม่งขออนุญาตใส่เบ็ดร้อยเลยนะโมโหนะทุกคนโอ้โหมาดิธงฟ้ามานะดอกนี้นะทุกคนโอ้โห scatter มาเอาดิพอปรับ bet ปุ๊บนะทุกคนมาเลยนะตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะบวกหมุนฟรีมาแปดหมุนฟรีเลยนะคะทุกคนมาดิ bet หนักด้วยนะต้องได้ต้องโดนนะคะรอบนี้นะมาดิรอบนี้ไม่ได้ซื้อนะรอบนี้กดแบบเล่นเองนะทุกคนปรับ bet มานะเมื่อกี้นะโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะโอ้โหธงฟ้ามาอีกแล้วนะทุกคนปังมากไหลต่อยาวๆไปเลยจ้ากินเต็มไปเลย โอ้โห อยากให้เจ้เล่นเกมไหน รีวิวเกมไหนก็สามารถเมนมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม มาธงฟ้าก็มาอีกแล้วนะ ดอกนี้รางวัลก็โตแตงโมสองใบนะทุกคน โอ้โห มาตอนนี้คือได้ทุนกลับคืนมาแล้ว ต้องได้ ต้องได้ ต้องโดน ขอให้ได้ ขอให้โดนนะ มาช้าแต่มาชัวร์นะคะทุกคน ไปต่อนะครับผม มาอีกหกไม้นะทุกคน ยาวๆกันไปเลยจ้า โอ้โห ธงแดงก็ขยันมาจริงมาแล้วก็ไม่ให้นะ ธงแดงจะมาเพื่อ หืม ดูดิ แม่งกวนอะ <laughs> มาทำให้โมโหเนาะ มาอีก มาอีกแล้ว ธง ธงแดงไม่ต้องมาหรอกให้ธงฟ้ามาดีกว่า อย่างน้อยก็เปลี่ยนเป็นตัววายได้นะ นี่ โอ้โห อย่าว่าให้เขานะ มาเลยนะ มาสองร้อยสี่สิบ อ่ะ ธงฟ้ามาอีกจ้า คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะทุกคน เกมนี้มันเวลามันลงมามันช้าไง มา ไหลต่อไหมเนี่ย เอ มาช่องสอง อือหือ มาอีก ไหลต่ออีก เออ นั่นแหละ เค มา เค มาช่องสอง ช่องสาม เออ นี่แหละดอกนี้ โอ้โห พันแปดไปเลยจ้า กินเต็มไปเลยไหมล่ะ โอ้โห รางวัลก้อนโตแตงโมสองใบนะ ฟาดมาสามพันสองร้อย คุ้มนะทุกคน โอ้โห ถึงจะนานนิดนึงนะรอบนี้ มา โอ้โห ดอกนี้เอาอีกแล้วนะ ฟรีเกมอะไรเนี่ย โอ้โห ล้างกระดานไปแบบสวยๆ แม่งธงฟ้าลงมาสะสองตัวเลยนะคะทุกคน ปังมาก โอ้โห ไปต่อไปต่อ มีลุ้นต่ออีกสองหมุนฟรีนะ มาตัววายมาสักห้าตัวไปเลยนะ เต็มกราฟไปเลยไหมเนี่ย โอ้โห มาอีกแล้วนะทุกคนธงฟ้าประชารัฐ เฮ้ย มันใช่เหรอ โอ้โห แต่โคตรหนักเลยนะทุกคน อืม มาช้าแต่มาชัวร์นะคะ ไปต่อไปต่อ โอ้โห เมกะมา สี่พันสี่ร้อย นะครับผม ตอนนี้แตกหมื่นไปที่เรียบร้อยนะทุกคน ทุนแค่พันเดียวนะ เอาจนได้นะครับผม โอ้โห โคตรชอบเลยดอกนี้มาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะ อือหือ หมุนฟรีมาอีกหรือเปล่า กินเต็มอีกแล้วดอกนี้ หกร้อยสี่สิบ โอ้โห ปังมากแม่ รู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยวไปเลย โอ้โห หมุนฟรีสุดท้ายยังธงฟ้าธงแดงมาอีกนะ อืม เจ้โคตรชอบเลยนะทุกคนคลิปนี้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วธงฟ้านะทุกคน ไปต่อไปต่อ โอ้โห ปังไม่ไหวจริงๆนะทุกคน ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโตรางวัลเมกาแบบเจห้ามพลาดเลยนะคะ ที่นี่ที่เดียว เอ เอ็ม บี Max นะคะทุกคน โอ้โห ปังมากนะคะ อืม ยังไหลต่อได้อีกนะ ไหลต่ออีกไหม อืม โอ้โห แตกมาหมื่นห้าแล้วนะทุกคน คุ้มสุดๆไปเลยนะ ยังไม่หยุดอีกนะ โอ้โห พอจะให้มันก็ให้โหดมากนะ เออ มา อืม จบเป็นที่เรียบร้อยทุกคน บวกมา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทเลยทีเดียวนะทุกคน ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลเมกะก้อนโตแบบเจห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้เจขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า บ๊ายบาย